สวัสดีครับ วันนี้พามาดูร้าน อ่าเขาเรียกว่า มีต้นไม้เขาเรียกว่าอะไรต้นบอนไซและต้นต่างๆมากมายก็ วันนี้ช่อง YouTube Richok นะครับ Richok ผมสิทธิโชค Benjachaya วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตรงนี้คือองค์พระปฐมเจดีย์นะครับเป็นงานนมัสการองค์พระปฐมเจดีย์ เดี๋ยวผมจะพามารู้จักกับเจ้าของร้านสวัสดีครับชื่ออะไรครับผม
ชื่อธวัฒน์ครับธวัฒน์
คุณทวัฒน์นะครับ
ครับ
โอเค
ก็ อ่าก็มีพวก
มาจากไหนเอ่ย
มาจากบางบัวทองครับ
พูดดังนิดนึงครับเพราะว่ามีเสียงพระสวดมนต์อะไรเลย
มาจากบางบัวทองบางบัวทอง
บางบัวทอง
ครับผม
อันนี้เป็นร้านคุณทวัฒน์ที่มาเช่าในงานเก้าวันเก้าคืน
ใช่ครับผม
แต่จัดก่อนนิดนึงแล้วก็หลังประมาณหนึ่งอาทิตย์ป่ะหรือมากกว่านั้น
ใช่ อ่าก็อาจจะมากกว่านั้นได้
อาจจะมากกว่านั้น
ครับผม
แต่รีบมาในงานแล้วก็ดี
ก็มาก่อนหลายวันเหมือนกันก่อนงานครับ
ครับ อ่า ผมสนใจบอนไซนะครับ
ครับผม
ช่วยแนะนำหน่อยครับด้านนี้ก่อนแล้วกันนะ มีต้นอะไรบ้างครับผมช่วย
อันนี้เป็นช้อนเงินช้อนทองนะครับใบ
พูดไปได้เรื่อยๆเลย ต้นนี้แพงไหม
อ่า ต้นนี้ก็ขายอยู่ประมาณสามร้อยห้าสิบเองครับ
สามร้อยห้าสิบบาท
ครับผม
ช้อนเงินช้อนทอง
อ่าเป็นคาร์บโชลากแล้วก็มีหินบ้างนิดหน่อยครับผม
ครับผม ครับโชว์หินโชว์รากนะครับ
ใช่ครับ
แล้วอันนี้คือต้นอะไรเอ่ย
ช้อน อันนี้เป็นอ่าเป็นเป็นงวงช้าง
งวงช้างแพงไหม
ไอ้งาช้างงาช้างงาช้างครับผม
งาช้างแพงไหมครับ
ก็อยู่เป็นไม้ฟอกอากาศนะตัวนี้ก็อยู่ประมาณอ่า
ฟอกอากาศด้วย
สองร้อยห้าสิบ
ใหญ่นะและต้นเล็กนี่ครับใช่งวงช้างไหม
ใหญ่ เล็กเนี่ยร้อยห้าสิบครับ
ร้อยห้าสิบโอ้ต่างกันเยอะร้อยเดียว
ครับผมตัวนี้เป็น
แล้ว อันนี้เหมือนบอระเพ็ดเหรอครับ
อ่าเป็นตระกูลบอลเพชรครับ
โอ้น่ารักแพงไหมครับ
อันนี้ก็ร้อยกว่าบาทเองครับ
ข้างบนยาวๆนั่นก็บอระเพ็ด
ใช่ครับอ่าอันนี้เป็นคอนโดนางฟ้าครับ
คอนโดนางฟ้าโอ้สวยงามทั้งนั้น
อ่า
ไอ้นี่เรียกว่าอะไร
นี่เป็นเป็นงาช้างเหมือนกันครับเป็นตาลพันธุ์นี่พันธุ์เล็กครับ
ครับ อืมก็ต้องบอกท่านผู้ชมว่าผมไม่มีความรู้นะครับ
ครับผม
รู้อย่างเดียวว่าสวยน่ารัก น่าเลี้ยง
อันนี้เป็นแก้วแก้วดวงแก้วแก้วดวงมณีแต่เป็น
แก้วดวงมณี
ครับเป็นเป็นเป็นใบแคะ
อ่าระหว่างจะคุยต่อไป คุณอะไรนะครับ
ประวัติครับ
คุณทวัฒน์
ครับ
ถ้าคนอยากจะมาซื้ออยากจะโทรถามรายละเอียดก่อนมาหรือหลังงานติดต่อมาได้ที่ เปลี่ยนเบอร์บ่อยนะครับ
เปลี่ยนเบอร์บ่อยเปลี่ยนเปลี่ยนเบอร์บ่อย
ดูก่อนครับดูก่อนระหว่างรอเบอร์
<laughs>
อ่าดูเลยครับดูเลยครับดูเบอร์เลยครับเดี๋ยวขอถามหน่อย
อ่าดูดู
ได้ได้เดี๋ยวระหว่างรอเดี๋ยวผมพาดูต้นไม้ก่อนนะครับ สวยงามนะครับสวยงาม ก็คนรักต้นไม้ไม่ควรพลาดแถบละแวกนี้ทิศตะวันตกนะครับพอเข้าทางด้านประตูหลังก็เลี้ยวซ้ายมาถ้ามองด้านพระร่วงหน้าพระร่วงก็เดินมาทางทิศตะวันตกนะครับ จะเป็นโซนที่ขายต้นไม้เยอะแยะเลยนะครับ คนขายก็มาจากหลายๆจังหวัด นอกจากบอนไซเขาก็ขายต้นอื่นๆด้วยนะ ผมจะถ่ายให้ดูคร่าวๆนะครับให้ดูคร่าวๆแล้วก็ ชมความสวยงามแล้วก็ชอบต้นไหนก็มาดูของจริงได้เลยนะครับ ในงานวัดนี้ก็มีปีละครั้งเท่านั้นเนี่ยร้านอื่นๆก็เต็มไปหมดเลยนะเนี่ย เต็มไปหมด ส่วนด้านนี้เขาก็ วางไว้ที่พื้นแล้วก็วางบนแคร่ก็มีบอนไซเช่นกันนะครับ คนรักบอนไซแน่นอนเห็นแล้วก็ต้องหลงไหล ต้นนี้เขียนไว้ที่กระถางว่าสี่ร้อยบาทนะครับ บอนไซเกาะหินนะครับ แล้วก็เหมือนเอียงลงจากแง่งหินหน้าผา
เปลี่ยนเบอร์บ่อยครับเปลี่ยนเบอร์บ่อย
อ้าวเบอร์อะไรครับผม
ศูนย์เก้าเก้า
ครับผม
สี่เก้าแปด
ครับ
ห้าสองเก้าสี่ครับผมสวัสดิ์ครับสวัสดิ์
ครับผม คุณคาวัตนะครับ หันหน้ามาทางนี้แล้วคุยทางนี้ต่อแล้วกัน อ่า ราคาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่
อ่าอันนี้ก็อันนี้เป็นแอมมานะครับอ่าอันนี้ไม่ไม่ใช่แอมมาอันนี้แอมมาอันนี้ก็ประมาณสี่ร้อย
เรียกว่าอาม่า
เกาะ แอมมาแอมมาครับผมเป็นใบด่างครับแล้วก็มีเกาะหินด้วยแล้วก็
แอมม่า อ๋อ โชล่าเกาะหิน
โชโชล่าเกาะหิน
แล้วถ้าลักษณะมีมอส
อันนี้ก็ มอสนี่ช้อนเงินช้อนทองอันนี้อยู่ที่เจ็ดร้อยครับ
อันนี้เขาจะเรียกว่าโชมอสไหม
อ่าโชว์มอสด้วยช้อนเงินช้อนทองด้วยโชว์
ช้อนต้นช้อนเงินช้อนทองเป็นมงคล
ใช่ครับครับผมเป็นไม้มงคล
แล้วอันนี้คือต้นตะโก
อันนี้เหมือนกัน อันนี้เป็นแอมมาเหมือนกันไม่ใช่ตะโกครับ
เอมม่า
ครับผมก็มีแบบแบบนี้แบบนี้ครับ
แล้วทำไมอ๋อแบบเอาแล้วมันมันเป็นอ๋ออันนั้นช้อนเงินช้อนทอง
อันอันนี้ ใช่ครับคนละอ่าคน
เอมม่าคือลักษณะนี้มันเป็นไม้ต่างประเทศเหรอครับ
ใช่ครับ อ่าก็ใช่ครับ เป็นไม้ต่างประเทศครับผม
เออดูมันก็ดูดีนะมันคล้ายๆกับว่าเหมือนเป็นลำต้นใหญ่แทนต้นไม้ต้นใหญ่
ใช่ ใช่ครับ
แล้วมีใบพุ่มๆอยู่ข้างบน
ใช่ครับเป็นใบด่างด้วย
ต้นเท่าไหร่ครับผม
ใบด่างอันนี้อันนี้อยู่ที่พันหนึ่ง
พันหนึ่งแล้วนู่นนะครับ
ครับผมอันนี้ก็พันหนึ่งเหมือนกันครับ
พันหนึ่งนะครับ แล้วอ่าแล้วไอ้นี่ไม่เกี่ยวใช่ไหมครับ
อันนี้ไม่เกี่ยวครับ
ไม่เกี่ยวถ้าอย่างนี้ทางด้านบอนไซเขาเรียกว่า
อันนี้อ่าเป็นไม้ไม้ตกกระถาง
ทรงอะไร ไม้ตกกระถาง
เรียกไม้ตกกระถางอันนี้อยู่
นี่สี่ร้อยแล้วครับ
อันนี้ประมาณสี่ร้อยครับ
รวมกระถางด้วยเลย
ครับผม
เป็นกระถางพลาสติก
กระถางพลาสติก
ครับผม
ครับ
แล้ว อ่าอันนี้ก็เหมือนกันอย่างนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
อันนี้แค่สามร้อยห้าสิบเองครับ
สามร้อยห้าสิบบาท
อ่าไม่แพงไม่แพงเบาๆราคาเบาๆใช่ครับราคา
ตามราคาที่เขียนไว้ สี่ร้อย สามร้อยห้าสิบ
ใช่ครับราคาเบาๆแล้วก็มีพวกไม้ด่างก็มีนะ
เดี๋ยวเคารพธงชาติแป๊บหนึ่งครับ ระหว่างเคารพธงชาติก็ให้ดูไปนะครับ ด้านนู้นก็มีขายไก่ขายสัตว์ ขายต้นไม้ต้นกล้วยไม้ต้นเดฟ เต็มเลยในอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนะครับยี่สิบแปดตุลาคมยี่สิบแปดถึงวันที่เท่าไหร่ครับ
สิบแปด สิบแปดถึง
เจ็ดหรือหก
เจ็ด
เจ็ดถึงเจ็ดพฤศจิกายน อ่า ไปดูต่อครับเดินข้างในครับ
ก็มีพวกไม้ด่างบ้างนะ
อ๋อ ไม้ด่างก็มีนะ
พวกไม้ด่างไหมไม้ด่างก็มีพวกรวยไม่เลิก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูบอนไซให้จบก่อน
ดูนี่ก่อนเนาะ
นี่นี่นี่อันนี้ ไม่ใช่บอนไซหรือใช่
เป็นตระกูลกระบองเพชรครับ
อ๋อบกระบองเพชรนะ อย่างนี้ต้นเท่าไหร่ครับ
อันนี้ก็อยู่อ่าสามสองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบไม่เกี่ยวกับบอนไซนะครับ
ครับเป็น ไม้สักขาดสักเลย
อืม ร้านนี้แหละครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่บอนไซ
ไม่ใช่บันไดแต่เป็นไม้ฟอกอากาศ
ไม้ฟอกอากาศ
ใช่ครับ
ไม่มีใบเหรอครับ
พญาไร้ใบ
พญาไร้ใบ
ใช่ครับผม
แพงไหมครับผม
ก็อยู่ที่สองร้อยครับ
สองร้อยบาทเลี้ยงยากไหมครับพญาไร้ใบ
เลี้ยงง่ายเลี้ยงง่ายปักชำง่ายจะปักชำเลย
จะเป็นอย่างเงี้ยเลยไม่มีใบเลย
ไม่มีใบครับผม
อ๋อซ้ำ
มันออกมันจะออกใบมันนิดนิดนึงออกเล็กๆแล้วเดี๋ยวก็ร่วงหายหมดครับผม
อ๋อนี่นะนี่นะ ใบจะกระติดกระติดแค่นี้นะครับ
ใช่ครับเดี๋ยวก็ร่วงหมด
ติ้วเดียวนะครับ เดี๋ยวก็ร่วงแป๊บเดียว
ใช่ครับ
อึด
อึดทนนาน
ต้องใช้ปุ๋ยใช้อะไรรดน้ำวันละกี่ครั้ง
อันนี้ก็ใช้ปุ๋ยสูตรเสมอรดน้ำก็ อ๋อวันเว้นวันก็ได้มันทนครับไม่ต้องกลัว
ครับใส่ปุ๋ยนานไหมครับ
ครับ ก็ใส่สามเดือนใส่ปุ๋ยสูตรสามเดือนก็ได้ครับผม
นิดหนึ่ง ครับ การใส่ปุ๋ยบอกท่านผู้ชมกันว่า ไม่ใช่การเลี้ยงอาหารสัตว์นะครับ ผมเคยบางครั้งลืมนานๆปลูกทีหนึ่งใส่มันเยอะๆเลยตายนะครับ
เอาใช้ปุ๋ยสูตรสูตรละลายช้าดีกว่าเป็นพวกออสโมโคสนะครับ
<laughs> ต้องใส่ทีละนิดละหน่อย อ๋อ คือใส่นิดเดียวอยู่ได้นานต้องดูด้วยว่ากี่เม็ด
อยู่ได้นาน ใช่ครับ ใช่
ไม่ใช่ใส่เยอะๆเพื่อให้มันงามไม่ใช่นะครับ
อ่า ครับผมครับ
ตายนะครับ นี่ หมดแล้วใช่ไหมบอนไซอันนี้อันนี้เกียร์ไม่ไม่ใช่
อันนี้ไม่ใช่อันนี้เป็นนางกวัก
อ๋อเป็นไม้มงคล
นางกวักเป็นเป็นเป็นไม้มงคลแต่มันมีโคน
แพงไหมครับตัวนี้
โชว์โคน ก็อยู่ที่สามร้อยห้าสิบไม่แพงครับ
ครับแล้วต้นนี้มีกระถางน่ารักกระจุ๋มกระจิ๋มกี่บาทครับ
ช้อนเงินช้อนทองครับอยู่ที่สามร้อยครับ
สามร้อยนะครับ
ไม่แพงครับไม่แพงครับ
ราคาเบาๆอุดหนุนได้อ่าตอนนี้คุณทวัฒน์อยากจะแนะนำอะไรเพิ่มเป็นพิเศษเชิญ
ก็จะแนะนำอ่าตัวนี้นะเป็นพวกไม้ด่าง
ทีเด็ดของร้านคือ ต้นด่าง
อ่าเป็นพวกไม้ด่างอ่าเป็น
ไม้ด่างอ๋อ
อีพีอีพีอีพีด่าง
อีพี่ด่าง
เป็น พวกตระกูลอ่าเป็นภูตระกูลภูนะครับ
ครับ ต้นเท่าไหร่ครับนี้
อ่าราคาอ่าตอนนี้อยู่ที่พันห้า
พันห้าแล้วต้นไม้แปลกๆร้านคุณทวัฒน์มีไหม
ไอ้ ก็อันนี้เงินไหลมาด่าง
เงินไหลมา
เงินไหลมาด่างก็อยู่ที่
ทองไหลไปไม่ใช่นะครับ <laughs> เงินกี่บาทกี่บาท
พันห้าครับพันห้า
พันห้านะครับพันห้า
อันนี้ก็ อ่า โมเตโมเตล่าโมล่านะครับโมเตล่าโมเตล่านี่นั่นใช่
โอ้เนี่ยเนี่ย ของแปลกไม้ป่าใช่ไหม ใช่ไม้ป่าไหม
แต่อันนี้ไม้นิยมยอดนิยมอันนี้อยู่ที่สองพัน
รอตอนนี้กำลังกำลังกำลังเลี้ยง
สองพัน
ต้นนี้สองพัน
ครับ
อ๋อ
เตล่า ด่าง
ครับผม
แล้วก็นี่ตัวด่างอ่าโชคชั้นด่าง
ครับกี่บาทครับ
ตัวนี้อยู่พันหนึ่ง
หนึ่งพันบาทโอ้ราคาดี
พันบาทนี่ไซส์เล็กย่อมยาวก็เจ็ดแปดร้อยครับ
ครับผมแพง
ก็ยางอินเดียนี่ไม้ฟอกอากาศเลย
อ๋อ
ยางอินเดียขายไม่แพงครับสามร้อยห้าสิบเอง
เท่าไหร่ครับ ผมจะถามว่าแพงที่สุดในร้านคืออะไรพูดไม่จบอ่า
<laughs>
แนะนำสักต้น
แพงที่สุดในร้านอ๋อ
นี่นี่นี่อันนี้ก็อันนี้ก็อันนี้ไม่ได้ขาย
อันนี้เป็น อันนี้ขายเหมือนกันอันนี้อันนี้อยู่ที่สองพัน
เอาเห็นบูชา นึกว่าเอามาบูชาประดับร้านไม่ใช่นะครับขายนะครับ
สองพันครับม่วงเจริญม่วงเจริญอ่าตัดหน่อยตัดหน่อย
สองพันต้น โมกเจริญนะครับ เจริญรุ่งเรืองนะครับ
เจริญรุ่งเรืองครับ
ไม่รุ่งริ่งนะครับ
ครับผม
แล้วตอนนี้มันยังมีเยอะแต่ผมขอถาม
อ่าครับผม
เอาต้นนี้ก่อนเห็นแวบๆแปลกดี
อ่าต้นนี้เป็นกระบองเพชรครับคอนโดนางฟ้าแต่ผมเอามาเสียบอ่าเอา
อ๋อเอาใบอะไรมาเสียบครับ
เอาต้น
นี่ เออแปลกดีแล้วมันอยู่กันได้ด้วย
อยู่ได้อยู่ได้
แล้วกว่าจะเสียบแล้วมันอยู่ รอดนี่นานไหม
ก็อยู่ได้นานครับมันก็ติดเลยก็ติดเลยมันก็จะห้อยมาอย่างนี้ครับโบตันโบตันโบตัน
เสียบรอดเลยอ๋อ แล้วเราต้องต้องตัดยังไงให้มันถึงจะเชื่อมกันครับ
นี่ตัด
ขูดขูดออกครับ
ก็ใช้ผ่าหน่อยผ่าผ่า
ผ่าเฉียง
ผ่าเฉียงผ่าแล้วก็
เฉียงด้านบนหรือด้านล่าง
ทิ่มเลย ก็ผ่าเฉียงเนี่ยผ่าผ่าไปเลยครับ
ไม่ผมหมายถึงว่าไอ้ตรงที่เราตัดใบเนี่ยหรือว่าตัดแล้วก็เสียบเลย
ตัดแล้วก็เสียบเลยก็ปาดปาดปาดด้วยครับต้องปาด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 ฉลับปาดให้เป็น
อ๋ออยู่ได้เลย ต้องปาด อ๋อให้มันมีเนื้อเยื่อ
แบบ ริมริมครับแล้วก็ทิ่มเลย
อ๋อปาดให้เป็นริม
ครับ
ครับผมแล้วอย่างนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
อย่างนี้นะครับก็ทำเสร็จแล้วก็ประมาณเจ็ดร้อยครับผม
เจ็ดร้อยบาทแปลกดี ตอนนี้ขอทราบต้นที่แพงที่สุด ต้นไหนครับ
ต้นแพงที่สุดก็ต้องเป็นต้นนี้ครับมอนเตล่าเนี่ยครับ
มอนเดล่า
ครับอยู่ที่สองพันเป็นพันใจแอนใบใหญ่ครับ
พันใจแอนใบใหญ่
เป็นไม้ฟอกอากาศด้วย
มีพันโนบิตะไหมครับ
โอ้ยตามไม่มี
<laughs> ชิซุกะไม่มี <laughs> อันนี้หานอกเรื่องอีกแล้ว
ต้อง ต้องต้องญี่ปุ่นเลยครับต้องไม้ญี่ปุ่นเลยครับ
<laughs> พันใจแอนนะครับ
ครับผม
และพันโดเรมอนมีครับ <laughs> ถูกที่สุดต้นไหนครับ
ถูกที่สุด
ครับผม
<laughs> นี่ครับ แพทองนำโชคเล็กๆยี่สิบห้าบาท
เพื่อเด็กๆนักศึกษา ยี่สิบห้าบาทต้นอะไรนะ
แพทองนำโชค
แพรทอง นำโชค
แล้วก็ยังบันไดเศรษฐีเล็กๆน้อยๆแล้วก็
คนชื่อโชคไม่น่าจะชอบมันมันมันนำ
มันนำใช่ไหมมันนำ <laughs> ต้องตามโชค
มันต้องตามเด็ก <laughs> ไม่ใช่นะอ่า แล้วละข้างล่างเนี่ยเนี่ยโอ้ยแปลกดี อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
อันนี้บันไดเศรษฐี
บันไดเศรษฐีต้นเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ยี่สิบห้าบาท
คนคนชอบคนชอบซื้ออ๋อ
เล็กๆน้อยๆอ่าใช่นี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 ่ใช่
พอโตจะเป็นอย่างนี้ก็คนชอบไหม
ใช่ก็
เฮ้ยแปลกดีนะ
ใช่
และแล้วกระถางอย่างนี้ต้นเท่าไหร่ครับ
อันนี้แหละครับอันนี้ร้อยห้าสิบ
ครับ ร้อยห้าสิบบาทส่วนอันนี้
ยี่สิบห้าบาท
ยี่สิบห้าบาทบอกเบอร์อีกทีหนึ่ง ก็เดี๋ยวจะจบแล้วก็ อ่า
ศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์เก้าเก้า
เก้าแปด
สี่เก้าแปด
ห้าสองเก้าสี่ครับทวัฒน์ทวัฒน์
ห้าสองเก้าสี่คุณทวัฒน์คนบางบัวทอง
บางบัวทอง
มาขายถึงนี่เลย
ใช่ครับออกบูธไปทั่วครับออก
มาไม่ไกลหรอกแค่กรุงเทพแค่นี้
ใช่ครับขับรถแป๊บเดียว
ก่อนเข้ากรุงเทพเลี้ยวซ้ายไปหน่อย ทางตลิ่งชัน
ใช่
นะครับ แล้วปกติร้านอยู่ที่ไหนครับ
อ่าผมก็อยู่บางบัวทองกันแล้วก็จะ
มีร้านประจำอยู่นั่น
เป็นสวน
อ๋อเป็นสวนอ๋อ
ทำเป็นสวนใช่ครับ มีสวนทำอยู่แล้วก็
คนโทรมากิ้งก้างไปซื้อที่สวนได้ไหมเกิดเกิดเลิกงาน
ได้เลย ได้เลยได้เลยครับผม
ได้เลย ไปเที่ยวชมที่สวนได้เลย
แล้วก็ ส่วนมากผมจะออกบูธตามต่างจังหวัดทั่วๆไปตามงานเกษตรตามงานแบบเนี้ย
อ๋อ อ๋อ แล้วช่วงไหนที่จะไปเที่ยวสวนได้ว่าง เราพาไปดูได้
ได้ครับโทรมาเลยครับผม
มีมีต้นไม้เยอะมากไหมครับ
ก็พอมีครับแต่เอาไม่ถึงครับ
พันกว่าไร่ <laughs>
มีนิดหน่อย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 
ครับผม ก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ คุณทวัฒน์นะครับ ที่พาชมต้นไม้ในร้าน แล้วก็ผมได้บอกสำหรับคนที่สนใจนะครับ บอนไซ เดี๋ยวได้สมใจได้มาอุดหนุนได้ ปีก่อนอาจจะถามคนละร้านหลายปีละ ปีนี้มาถามคุณทวัฒน์ร้านนี้นะ ร้านอื่นยังไม่เจอนะ เดี๋ยวจะเดินไปดูอีกทีหนึ่ง ช่อง Richok อย่าลืมกดติดตามและแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
อ่า
ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับผม